สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสคุณผู้ชมครับวันนี้แน่นอนฮะกระแสของเรา เรื่องราวของการเรียนออนไลน์นะฮะเรียนผ่านทางทีวี หลายคนเนี่ยก็เห็นด้วย อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าโอ้โหมันไม่ใช่แล้วล่ะนะฮะการไปเรียนออนไลน์แบบนี้เงินจะกรอกข้าวเนี่ยยังไม่มีจะกินเลยแต่ต้องไปนั่งจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตบางคนต้องเอาเงินที่เก็บได้เนี่ยนะฮะไปซื้อโทรศัพท์ให้ลูกให้หลานได้เรียน ดูในทีวีแหมบอกว่าบ้านนี้มีลูกอยู่สามคนนะฉันต้องซื้อทีวีสามเครื่องหรือไงเพราะแต่ละคนเนี่ยมันเรียนคนละชั้น จะทำยังไงกันล่ะ วันนี้ครับพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้ผ่านทางด้านท่านวัชราวิทย์กัมพูนุทยานะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอีกท่านหนึ่งครับท่านอำนาจวิทยานุวัฒน์นะครับเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณมากนะครับที่มาไขข้อข้องใจมาร่วมรายการกับเรานะฮะ ท่านครับตกลงแล้วไอ้เจ้ากรณีของการเรียนออนไลน์ถามท่านที่ปรึกษาก่อนเลยนะฮะ การเรียนครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นแค่การทดลอง หรือเรียนจริงฮะ
เป็นการเตรียมความพร้อมนะครับผมต้องกราบเรียนอย่างนี้ฮะ การเรียนหนังสือเนี่ย
อืม
ที่ดีที่สุดก็คือต้องเรียนที่โรงเรียน
ครับ
นะครับไม่มีอย่างอื่นแล้วครับเรียนออนไลน์ยังไงก็สู้ไม่ได้
ครับ
แต่ทีนี้พอสถานการณ์โควิดเข้ามา เริ่มต้นก็คือเราเลื่อนเปิดเทอม
อืม
นะครับท่านตรีนำ เรื่องเข้าคอรอมอ อนุมัติเลื่อนเปิดเทอมจริงๆเราควรจะเปิดวันที่สิบแปด
ครับ
พฤษภาก็คือเมื่อวาน
อ่าเลื่อนไปหนึ่งกรกฎาคม
เราเลื่อนไปหนึ่งกรกฎาคมนะครับณวันที่เจ็ด
ครับ
เมษาเนี่ย ถ้าจำกันได้
ครับ
สถานการณ์โควิดในเดือนมีนาเนี่ยติดเชื้อ อาทิตย์ละ สี่ห้าร้อย นะครับ ตลอดมา
ครับ
ณวันนี้ติดเชื้ออาทิตย์ละนับสิบเท่านั้น
อืมวันนี้ตัวเลขลดแล้ววันนี้เหลือสองละอ่าครับ
ตลอด แต่ที่เราประกาศไปเนี่ยขณะนั้น ไม่มีใครแน่ใจหรอกครับว่ามันจะลงมาถึงหลักสิบ
ครับ
มีคุณหมอบางคนพูดถึงหลักแสนด้วยซ้ำ
อืม
ณวันนั้นเพราะฉะนั้น ประเด็นที่หนึ่งเราต้องยืด เปิดเทอมออกไปก่อน การที่เรายืดเปิดเทอมออกไปเนี่ยสี่สิบสามวันเนี่ย
ครับ
การเรียนรู้อาจจะไม่เต็มที่แก้ไขได้ครับ
ครับ
แต่ถ้าเราเปิดเทอมไปซึ่งหลายคน ที่บอกให้เปิดเทอมเนี่ย ถ้าเกิดปัญหาสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น
คือไปติด
เด็กติด
ไปติดโควิดกลับมาที่บ้านอ่า
คุณครูติด ติดกลับบ้านยังดีครับติดแล้วเกิดเสียชีวิต
อ่า
แก้ไขไม่ได้นะครับไม่มีอะไรแก้ไขได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามทำอยู่ก็คือเลื่อนเปิดเทอมไปก่อน
ครับ
ทีนี้กลับมาที่คำถาม ว่าที่ทำเมื่อวานหรือที่ทำช่วงนี้เนี่ยทำอะไรกันอยู่
ครับ
เราต้องเตรียมความพร้อมครับณวันนี้เนี่ย ไม่เคยฮะเราไม่เคยเรียนนอกโรงเรียนมาก่อน
อืม
นะครับการเรียนที่บ้านเนี่ยเป็นครั้งแรกในประเทศไทยหรือหลายๆประเทศโดยซ้ำ
ครับ
ที่เรียนเต็มรูปแบบแบบนี้
ฮะ
เมื่อก่อนก็คือเรียนที่โรงเรียน
ครับ
แล้วก็คุณครูอาจจะให้ถ้าโรงเรียนที่ทันสมัยหน่อยก็ให้กลับไปทำการบ้านไปทำรีเสิร์ชไปทำอะไรที่ที่บ้าน
อ่า ครับครับ
แต่ณวันนี้มันกลับหัวกลับหางหมดครับก็คือเรียนที่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทีนี้ตรงนั้นผมพอจะเข้าใจผมเชื่อว่าหลายคนเข้าใจ
อ่า
นโยบายของทางกระทรวงศึกษาธิการเองนะฮะแต่ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือหลายคนก็อยากทราบว่าก่อนที่จะมีการ
ครับ
นำเรื่องนี้ออกมาสู่สาธารณชน ได้มีการศึกษากันอย่างรอบคอบหรือยังครับอย่างเช่นว่าเรื่องของการที่เรียนผ่านออนไลน์เอาผมขออนุญาตเอาออนไลน์ก่อนแล้วกันนะฮะแน่นอนนะการผ่านออนไลน์เนี่ยมันต้องมีการใช้เน็ตที่ค่อนข้างจะแรงพอสมควรถูกไหมฮะชาวบ้านชาวช่องที่อยู่ตามต่างจังหวัดขอโทษนะฮะท่านขอขอโทษจริงนะข้าวกรอกหม้อเนี่ย ยังไม่มีเลย คือเงินก็แทบจะไม่มีสุดท้ายด้วยความห่วงบุตรหลานเองจำเป็นเหลือเกินนะฮะต้องยอมเสียเงินซื้อโทรศัพท์มือถือไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตต่างๆนานา เป็นหนี้เป็นสินเพิ่มขึ้น มาจากที่ในมุมของการที่จะมีการเรียนออนไลน์ไอ้ตรงนี้ท่านมองยังไง
ผมกลับเรียนอย่างนี้ครับ เราอาจจะขาดการสื่อสารหรือสื่อสารยังไม่พอนะครับซึ่งตอนนี้เราให้โรงเรียนคุณครูสื่อสารไปหมดแล้ว
อืม
ประเด็นที่หนึ่งครับไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ครับเชิญครับ
ฮะกรุณาไม่ต้องไปซื้ออะไรเลยไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมแม้กระทั่งทีวี นะครับตอนนี้เนี่ย สมมุตินอกเหนือจากการเรียนที่โรงเรียนซึ่งซึ่งตอนนี้เรายังทำไม่ได้เนี่ย
อืม ครับ
เราแบ่งการเรียนที่บ้านออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งเราเรียกว่า on air ก็คือผ่านโทรทัศน์
อ่า
อีกส่วนหนึ่งคือออนไลน์
ครับ
ซึ่งอันนั้นแน่นอนต้องมี สมาร์ทโฟน
อ่าถูกต้อง
มีอินเทอร์เน็ต
ครับผม
ทั้งหมดเนี่ยเราต้องการให้ถึง ศัพท์ที่ผมเรียกก็คือ last mile ทางเทคโนโลยีเขาเรียก last mile last mile คือผู้ที่อยู่ห่างไกลไม่ใช่ทางระยะทางนะ
อืม
ห่างไกลเทคโนโลยีมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ครับ ก็คือดูทีวี
ดูทีวี
อ่า
ทีนี้ทีวีเนี่ยแน่นอนครับ หนึ่งหนึ่งเรื่องก็คือ มี ทีวีหนึ่งเครื่องในครัวเรือน
ครับ
มีลูกมากกว่าหนึ่งคน
นี่ไงนี่คือปัญหา
ต้องไปซื้อทีวีเพิ่มไหมครับ
อ่า
ไม่ต้องครับ
อ้าวทำยังไงล่ะฮะ
เพราะเรา rerun ฮะณวันนี้เนี่ยเราได้ช่องจากกสทชด้วยความกรุณาจากกสทชเนี่ย สิบเจ็ดช่อง
ครับ
เป็นอนุบาลถึงม หกเนี่ยสิบห้าช่อง
ฮะ
อาชีวะหนึ่งช่องกศนหนึ่งช่อง
ฮะ
ช่องใครช่องมันอนุบาลหนึ่งช่องเดียวอนุบาลสองช่องหนึ่งอนุบาลสามช่องหนึ่ง
ครับ
วันนี้พ่อแม่ผู้ปกครองเริ่มจำได้แล้วว่าลูกตนเองอยู่ช่องไหน
อ่า
เรารีรันสี่รอบครับ
ครับ
แปลว่าเช้ากลางวันบ่ายเย็น
คือที่นี้ท่านผมก็จะท่านกำลังจะบอกว่าสมมุติว่าคุณ
ผลัดกันดูฮะ
คุณมีลูกสี่คนนะฮะมีลูกสี่คนอยู่ปหนึ่งปสองปสามปสี่นะฮะเช้าให้น้องมันดูไปก่อน
ใช่ครับ ถูก
ปหนึ่ง
ครับ
นะฮะดูเสร็จปุ๊บเดี๋ยวรีรันถูกไหมฮะรีรันเสร็จปุ๊บเป็นปสองอ่ะลูกปสองมานั่งดู
ถูก
ป คือคือ แม่ไม่ต้องทำอะไร <laughs> นั่งเฝ้าลูก
อันนั้นก็อีกปัญหาหนึ่ง
ฮะ
นะครับอันนั้นอีกปัญหาหนึ่งเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมอย่างที่ผมกราบเรียน ก็คือว่าเราไม่ได้ คาดหวังว่าสิ่งที่เราทำแบบนี้
อืม ครับ
เราจะไม่กลับไปโรงเรียนเลย
อืม
นะ เราเตรียมความพร้อมว่าในที่สุดแล้วพอเราเปิดเทอม แล้วถ้าโรงเรียนเหล่านั้นต้องปิด
ครับ
เนื่องจากว่าเป็นไปได้เด็กอาจจะติดโควิด หรือคุณครูติดโควิด โรงเรียนนั้นต้องปิดสิบสี่วันเด็กต้องควอรันทีนครูต้องควอรันทีน
อืม
ต้องเรียนจากบ้าน
ครับ
ซึ่ง ก็ช่วงสิบสี่วันครับเพราะฉะนั้นคุณพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องดูแลลูกสิบสี่วันพอจบจากนั้นก็กลับไปเรียนใหม่
ครับ ครับ
เราเตรียมความพร้อมตรงนี้ สิ่งหนึ่งซึ่งพ่อพ่อแม่ผู้ปกครองแน่นอนเป็นห่วงว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปอีกปีหนึ่งเหรอฉันรับไม่ไม่ไหวไม่ใช่ครับ
อ่า ครับ
นะครับหนึ่งกรกฎาคมต้องเปิดเทอม
ครับผม
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสี่สิบสามวันณวันนี้จากนี้ก็เหลือไปสี่สิบสองวัน
ครับท่านครับ
กลับไปที่เรื่องค่าใช้จ่าย หนึ่ง ไม่มีนะครับสองณวันนี้ทางสพทได้เดินแล้วครับคุณครูไปทุกบ้านเกือบเกือบทุกบ้าน
ครับ
เราได้ข้อมูลมาครบหมดแล้วว่า มีนักเรียนของเรา ที่เข้าไม่ถึงทีวีอยู่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนครัวเรือน
ครับ
ตอนนี้เราได้รับความกรุณาจากกสทช และ ดี อี กระทรวง ดี อีเราให้กล่องเราสองล้านกล่อง
ให้กล่อง อ่า
ครับกำลังจะเริ่มเดินแจก
แต่กล่องไปแน่ใช่ไหมฮะ
ไปแน่ครับไปแน่
เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะก่อนหน้านี้ก็เคยมีบอกจะแจกกล่องตอนตอนประมูลทีวีดิจิตอลกันอุ้ยเดี๋ยวกล่องมากล่องมา
อ่า
ทุกวันนี้ผมยังไม่ได้กล่องเลยต้องซื้อเอา
ตรง ตรงนั้นตรงนั้นให้ซื้อฮะตรงนี้ให้ฟรี
<laughs> อันนี้ให้ฟรี
ครับ
นะฮะอ๋อโอเค
แล้วก็ทางสพทไอ้ทางอาชีวะก็จะจัด บุคลากรนักเรียนอาชีวะไปช่วยจูน
อืม ครับ
เผื่อบ้านไหนยังติดขัดเรื่องการ set up และจูนครับ
ครับผมอันนี้คือเป็นนโยบายที่มองแบบนี้อยู่แล้วถูกไหม
โอเคต่ออีกนิดเดียว
อ่ะเชิญครับเชิญครับ
เพื่อเพื่อจะให้ชัดเจน ทีนี้ ต้องมีมือถือไหม ไม่ต้องครับ การเรียนออนไลน์
อืม
เราจะจัดเพียงให้เด็ก ในอนาคตเมื่อเมื่อเปิดเทอมไม่ได้เอ้โทษเมื่อไปโรงเรียนไม่ได้เฉพาะม สี่ ม ห้า ม หก เท่านั้น
ครับ
เราไม่คิดว่าเด็กเล็ก จะมีศักยภาพพอที่จะมาเปิดแล้วเรียนออนไลน์เองได้กับ device
อืม
เพราะฉะนั้นนั่นคือเรื่องของ การมีเครื่องมือและอินเทอร์เน็ต
ครับ
ณ ขณะนี้ท่านรัฐมนตรีกำลังปรึกษาหารือกับกสทช.เพื่อจะขอความร่วมมือกับ ออเปอเรเตอร์อีกสามเจ้า
อืม
ในเรื่องอินเทอร์เน็ต
ครับ
ว่าถ้าเกิดเป็นการเรียนเพื่อการศึกษาซึ่งเดี๋ยวเราคงขอ เลขหมายโทรศัพท์ของนักเรียน
ครับ
แล้วก็ผ่านเว็บ ซึ่งทางกระทรวงทำเว็บอันเดียวเลยชื่อ Deep Digital Education Excellence Platform ถ้าเข้าผ่านทะลุตรงนี้ขอฟรี
ครับ
ก็คือหมายความว่าสมมุติคุณพ่อแม่มีให้ลูกมีมือถือจ่ายให้ห้าร้อย
อ่า
ไว้ทำอะไรก็ตามดูเน็ตเล่นเกม
ครับ
เรียนหนังสือฟรีครับ
ผมถามท่านแบบนี้ฮะ กว่าในสิ่งที่ท่านบอกมาสักครู่นี้นะฮะทางท่านที่ปรึกษาบอกมาสักครู่นี้เนี่ยนะฮะกว่ามันจะเริ่มเป็นตัวเป็นตนกว่าจะไปถึงตัวผู้บริโภคผู้ใช้จริงๆผู้เรียนจริงๆเนี่ย เด็กจะตามไม่ทันหรือเปล่าเพราะว่าคนอื่นๆที่เขามีพร้อมเขาก็ต้องเรียนกันไปก่อนแต่คนอื่นๆที่เหมือนต้นทุนทางสังคมในชีวิตของเขาเองเนี่ยมันอาจจะไม่พร้อม ต้องกลายเป็นว่าไปเรียนตามหลังเขาหรือเปล่าแล้วใครจะมาสอนไล่หลังเขาล่ะฮะ
ที่โรงเรียนไงครับ
ก็ต้องไปเรียนด้วย
แน่นอนครับต้องกลับไปเรียนที่โรงเรียนวันที่หนึ่งกรกฎาคมณขณะนี้วันนี้เนี่ยเราเตรียมความพร้อมเราก็จะรู้ทันทีว่า
อ่า
บ้านไหนไม่มีทีวีตอนนี้เรารู้แล้ว
ครับ
เด็กคนไหนไม่มีมือถือ
อืม
ซึ่งเราคิดว่าม สี่ ห้า หกเนี่ยน่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่มี device พูดง่ายๆซึ่งเดี๋ยวโรงเรียนเตรียมตัว เพราะฉะนั้นนึกนึกสภาพนะครับ พอทุกคนไปโรงเรียน
อืม
โรงเรียนนี้ปิด มันไม่ได้ปิดทุกโรงเรียน เฉพาะเด็กของโรงเรียนนั้นเท่านั้นที่ต้องเรียน on air และออนไลน์
อ๋อเป็นทำไมทำไมถึงจะปิดปิด
สิบสี่วัน ปิดสมมติติดโควิด
สมมุติว่า
สมมุติว่า
อ่า
ถ้าไม่ติดโควิดก็เรียนกันไปเลยครับ
คืออันนี้คือเผื่อเอาไว้เพื่อ
แน่นอนฮะเพราะเราต้องอยู่อย่างนี้ไป
เพื่อเพื่อเด็กที่ถูกกักสิบสี่วัน
เรายังต้องอยู่นี้ไปอีกสองปีฮะ
อ่าอ่า
อ่าอ่า
โอเคอันนี้ผมผมเข้าใจฮะอ่ะ
อ่า ครับ
มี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 อะไรเพิ่มไหมฮะ
อ่าครับประมาณนี้ครับ
ครับผมผมขออนุญาตถามอย่างนี้ผมขออนุญาตถามทางท่านเลขาบ้างนะฮะท่านเลขาครับ
ครับผมได้ครับได้ครับ
เอ่อความพร้อมของบุคลากรทางด้านการสอนคุณครูที่สอนในออนไลน์ในทีวีเนี่ย พร้อมแค่ไหนฮะเพราะบางทีเนี่ย บางทีออกมาเนี่ยขอโทษนะฮะ
ครับ
ยังมีผิดเลย
ครับ
เด็กงงนะฮะ
ครับ
คนเขามีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าแหมบางคนเนี่ยออก accent ออกเสียงยังผิดเลยสอนภาษาอังกฤษบางคนเองเอ่ บางอันเองออกมาเนี่ยข้อมูลก็ผิดด้วย
ครับ
อย่างเงี้ยครับจะไปแก้ไขยังไงมันทำให้เด็กไม่มีโอกาสในการ ซึมซับหรือรับรู้ข้อเท็จจริงไหมฮะ
ครับ นำเรียนคุณหนุ่มนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ
วันนี้คือเราใช้คำว่าตรวจสอบความพร้อม การเรียนการสอนก่อนเปิดภาคเรียน
อืม
ต้อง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 เอาคำพูดนี้ให้ชัดเพราะเวลานี้สิบแปดพฤษภาคมเนี่ยถึงสามสิบมิถุนายนนั้นเป็นการเตรียมความพร้อม
ครับ
ปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนครับยังมีข้อจำกัดยังมีอะไรต่างๆที่เรียนรู้ร่วมกัน
ครับ
วันนี้เรา ทดลองสองเรื่องที่เน้นหนักก็คือคือ on air
อืม
แล้ว on air เรามีเรามีสื่อจากสองส่วนในการสื่อที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ
ทรงพระกรุณามอบให้กับมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
อืม
นะครับเมื่อวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ
ครับ
เราเห็นว่า สื่อนี้มีอยู่แล้วแล้วทางมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยผลิตอยู่แล้วและทำอยู่แล้วนะครับประกอบกับ ในหลวงรัชกาลที่สิบก็พัฒนาให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น ก็ซื้อว่าสื่อนี้นะครับเอามาทดลองให้คุณครูทุกคน ทั่วประเทศมาใช้
ครับ
เดิมนั้นเราใช้เพียง หนึ่งหมื่นหกพัน โรงเรียนเป็นโรงเรียนขนาดเล็กโรงเรียนที่
อืม
ขาดแคลนโรงเรียนที่ห่างไกลโรงเรียนครูไม่ครบชั้นโรงเรียนครูไม่ครบเอก ซึ่งสื่อนี้มีการพัฒนาการและคุณครูทุกคนก็รับการคัดเลือกมาอย่างดีนำเรียนว่าสื่อนี้นะครับเราก็ได้ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งไปถึงมสาม แล้วคุณครูทุกคนตั้งใจครับทางมูลที่เองก็ตั้งใจทำงานเรื่องนี้แล้วมสี่มห้ามหกเป็นเรื่องสวทผลิตเอง
อืม
ในสื่อ on air ตัวนี้นะครับก็เป็นการที่เราจะเปิดให้เรียนโดยทางกสทช.ให้ช่องเรียนเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณครูวันนี้
อืม ครับ
ก็เราประชุมคุณครูนะครับทางไกล
อืม
ชี้แจงคุณครูไปคุณครูก็เรียนรู้ด้วยนะครับวันนี้คุณครูก็เรียนรู้ว่าสื่อต่างๆที่มีอยู่ในในใน on air เนี่ยมีอะไรว่าตรงไหนอย่างไร ความพร้อมวันนี้คุณครูก็ได้เข้าไปสู่กระบวนการได้เรียนรู้ร่วมกันทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็เป็นหน่วยงานที่กำกับ ตรวจสอบและให้ความรู้กับคุณครูทุกคนเพราะฉะนั้นคุณครูทุกคนวันนี้นะครับผมนำเรียนว่าถ้าถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมที่ความรู้ทั้งหมดเนี่ย วันนี้เรา kick off เริ่ม on air วันที่ สิบแปด พฤษภาคม
ครับ
เพื่อให้คุณครูเรียนรู้ด้วยผู้ปกครองเรียนรู้ด้วยนักเรียนเรียนรู้ด้วยเรียนรู้ครั้งนี้เป็นการเรียนรู้เพื่อปรับพื้นฐานเด็กว่าเด็กคนนี้เขาอยู่ปสามจะขึ้นปสี่นะครับก็เอาเรื่องของปสี่มาเรียนก็เรียนดูนะครับว่าเด็กมีความพร้อมขนาดไหนแล้วก็มีใบงานมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นจาก
อืม ครับ ครับผม
ทางมูลนิธิทำไว้ผมถือว่าตรงนี้เป็นการกระบวนการที่เติมความพร้อม
ครับ โอเค ท่านครับผมถามอีกนิดหนึ่งฮะกรณีแบบนี้เนี่ยสมมติคนอยู่ต่างจังหวัดเขาต้องออกไปทำมาหากินกัน
ครับ ครับ
ไปทำไร่ทำนาทำสวนกันต่างๆนานา
ครับ
แล้วเขาจะเอาเวลาตรงไหนมา มาดูลูกมาสอนหรือมาดูไอ้มาตรการที่ท่านบอกมา
ครับ ครับ ผมผมถามคืนได้ว่า
ครับ
กรณีนี้ ถ้าปล่อยเด็กอยู่เฉย
อืม
โรงเรียนไปไม่ได้
ครับ
ครม.บอกว่าโรงเรียนต้องปิด นะครับ
อืม
มติครม.บอกว่าโรงเรียนต้องสอบไม่ได้สอนไม่ได้
ครับ
เราเลื่อนการเปิดเทอมเป็นหนึ่งกรกฎาคม
อ่า
ช่วงนี้เป็นช่องว่างของประชาชน
อืม
นักเรียน
ครับ
ไม่เรียนรู้เครื่องมือนี้เป็นการปิดช่องว่างนั้นทำให้เด็กได้เรียนรู้
ครับ
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เมื่อวานนี้ผมไปที่นนทบุรี ไปเจอความสวยงามของท้องถิ่น ผู้ใหญ่บ้าน อบต.เขาจัดแหล่งเรียนรู้ที่แหล่งชุมชนเขา
ครับ
ให้เด็กมาเรียนนะครับผู้ใหญ่บ้านเอาบ้านของตัวเองไปจัดที่เรียน
ครับ
มีนักเรียนคนหนึ่งเรียนป สาม ด้วยกันก็ไปเรียนคู่กันในบ้านอีกบ้านหนึ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองอยู่
อ่า ครับครับ
นะครับ อีกบ้านหนึ่งก็คือ เป็นการที่ ไม่มีทั้งทีวีไม่มีโทรศัพท์มือถือนะครับ คุณครูพาไปอยู่ที่โรงเรียน
อือฮึ
ไปช่วยไปช่วยเรียนที่โรงเรียนก็ไปก็สามารถไปได้
ครับผม
คือคือไม่ใช่ว่าไม่มีข้ออะไรเลยแต่ตรงนี้เป็นจุดที่เรา จะเจอปัญหาร่วมกัน ถ้าเจอปัญหาแล้วจะมีทางออกร่วมกันอย่างไรแล้วจะมีทิศทางอย่างไรบ้าง
ครับ
คือคือเราคิดว่าไม่ใช่ไม่มีปัญหามีปัญหาแน่นอนแต่ถามว่าเราจะ
คือทราบอยู่แล้วว่าปัญหาเกิดแน่อ่า
อ่าเรา เราทำการรองรับเพื่อเปิดภาคเรียนหนึ่งกรกฎาคม
ครับ
ถ้าเกิด หนึ่งกรกฎาคมปรากฏว่าเราไม่เตรียมความพร้อมอย่างนี้เลย เปิดปั้ง ปัญหาเกิดขึ้น
อืม
นั่นเรียนจริงครับช่วงนี้เป็นการที่เราเตรียมความพร้อมครับ
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาถามต่อนะฮะว่า เปิดเทอมเนี่ยนะฮะมาตรการในการดูแลเด็กจะทำยังไงต่อไปนะครับรวมถึงขออนุญาตถามเรื่องของครูหื่นหน่อย พักนี้เยอะเหลือเกินมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการเมื่อไหร่จะฟันแบบไม่เลี้ยงสักทีคือ เห็นก็ยังออกมาทำกันอยู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ เอาละครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับคือเท่าที่ผมฟังเมื่อสักครู่นี้นะฮะผมจับความได้ก็คือว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการเองเนี่ยออกมาตรการนี้มาในการเรียนผ่านออนไลน์ออฟโทษนะออนไลน์ on air เนี่ยนะฮะสองอย่างเนี่ยคือผ่านทีวีเนี่ยนะครับ คือสิ่งที่ต้องการก็คือว่า เผื่อเอาไว้ว่าวันหนึ่งโรงเรียนไหนนะฮะจำเป็นต้องหยุดเรียนสิบสี่วันทั้งโรงเรียนเพราะว่ามีเรื่องของโควิด สิบเก้า ถูกกักแน่ถูกไหมฮะเด็กคนนึงเป็นหรือใครเป็นครูครูสักคนนึงเป็นหยุดแน่เพราะฉะนั้นเขาจะเรียนกันยังไงสิบสี่วันนั้น ก็เลยต้องมีเจ้าเรียนออนไลน์หรือว่าเรียน ทาง on air เนี่ยถูกไหมฮะ
เสริม
เป็นเสริมเข้าไปก่อนที่จะไปเรียนใหม่อีกสิบสี่วันข้างหน้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้จะเอามาเรียนเป็นแบบโอ้โหเป็น เป็นชีวิตประจำวันที่คุณจะต้องไปโรงเรียนแล้ว
เป็นไปเป็นเป็นไปไม่ได้ครับ
ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ครับ
อ่า
แล้วผมผมเรียนเสริมนิดนึงเมื่อกี้ที่ท่านเลขาได้นำเรียน คือประเด็นที่ที่อยากจะเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยก็คือว่า ขณะนี้เนี่ยหนึ่ง เรามีโทรทัศน์การศึกษาสิบเจ็ดช่อง
ครับ อืม
ไม่มีประเทศไหนมีนะครับสิบเจ็ดช่องเยอะมากนะครับการศึกษาอย่างเดียว
ฮะ
ไม่ได้รับความกรุณาจากผู้ ที่ให้เรามาก็คือกสทช.
ครับ
รวมทั้งเอกชนที่เป็นเจ้าของ
ครับ
มักซ์
อ่า
นะครับให้ความร่วมมือทั้งหมด
ครับ
ฟรีนะครับ
ฮะ
กระทรวงไม่มีไม่มี budget ใดๆทั้งสิ้น
เข้าใจ ครับ
อันที่สอง มีมี ช่อง ไม่มีสื่อ ก็จบอีกเหมือนกันนะครับ
ฮะ
อ่ะณวันนี้ผมกราบเรียนเลยครับมีประเทศเดียวเท่านั้นที่มีสื่อครบตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงม หก
ครับ
ที่บอกว่าเรียนออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์กันเนี่ยคือสด คุณครูสอนสด
ครับ
ต้องผ่านอินเทอร์เน็ต
แต่บางทีเด็กไม่รู้จะถามใครอย่างเงี้ยแบบบางทีสงสัยจะ
ถูกต้องครับอย่างอย่างที่กราบเรียนก็คือเรียนผ่านทีวี เราไม่ได้บอกเลยว่าคุณภาพจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับที่โรงเรียนเพราะเป็น one way
อืม ครับ
ณวันนี้ท่านผู้ชมถามเราก็ไม่ได้นะครับอย่างมากก็ส่งไลน์ส่ง
ครับ
Facebook มา
อือฮึ
ดีกว่านั้นก็คือเป็นออนไลน์
ครับ
อันนั้นตอบโต้ได้แต่ เข้าถึงน้อย เพราะว่าคนเหล่านั้นต้องมีอินเทอร์เน็ต
อืม
ท่านเหล่านั้นต้องมีมือถือหรือโน้ตบุ๊กมือถือจริงๆก็ไม่เหมาะด้วยซ้ำแต่ก็ต้องมีโน้ตบุ๊ก
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมอง balance ระหว่าง จำนวนกลุ่มที่มีกับที่ไม่มี
ครับ อ่ะ
เราต้องเข้าถึงให้มากที่สุดครับ
โอเคครับผมท่านครับผมขออนุญาตถามไปถึงเรื่องราวของการเปิดเทอมของเด็กนักเรียนละ วันที่หนึ่งกรกฎาคมใช่ไหมที่จะเปิดเทอมกันแบบทั่วประเทศเลยเนี่ยนะครับ พร้อมแค่ไหนฮะในมาตรการการดูแลเด็กนักเรียนของคนไทยทุกๆคนนะฮะรวมไปถึงครูทั้งหลายความปลอดภัยมาตรการต่างๆนานากระทรวงสาธารณสุขวางมาตรการยังไงฮะ
ในในภาพรวมๆเนี่ยนะครับวันนี้เราก็ดูเรื่องของโควิด สิบเก้า ก่อน
ครับ
เรื่องความปลอดภัยแล้วก็ประเมินสถานการณ์ทุกช่วงวันนี้สถานการณ์ช่วงนี้เราเรียกว่าเป็นระยะที่สองระยะที่สามเป็นระยะที่เราเปิดภาคเรียนเราแบ่งระยะที่หนึ่งครับระยะที่หนึ่งก็คือการเตรียมความพร้อมทั้งหมดระยะที่สองนี่คือคือตรวจสอบความพร้อมระยะที่สามคือ ปฏิบัติจริง
อืม
การปฏิบัติจริงนี่แหละนะครับความพร้อมเนี่ยเราเราเตรียมไว้ขนาดนี้จะประเมินสถานการณ์ตั้งแต่ สิบแปด พฤษภาคมไปถึง สามสิบ มิถุนายนโดยใช้สถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นสถานการณ์ตั้ง
ครับ
เราจะดูว่าโรงเรียนเราจะเป็นแบบไหนเราแบ่งโรงเรียนเป็นสามกลุ่ม
อืม
กลุ่มหนึ่ง onsite ร้อยเปอร์เซ็นต์ onsite ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจากสถานการณ์ไหน เช่นจังหวัดน่าน
ครับ
เป็นจังหวัดที่ในพื้นที่ไม่มีการติดต่อเชื้อโรคแต่เริ่มต้นเลย
ครับ
สปกคือศูนย์ปฏิบัติการดูแลสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า จังหวัดเนี่ยผู้ว่าการเป็นประธานเนี่ยจะประเมินสถานการณ์ให้เรา
ครับ
ว่าควรเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
อ่า
แล้วก็ถ้าเปิดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ก็เปิด อันนี้คือ onsite ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดไม่
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่า ส่วนหนึ่งอาจจะออนไลน์เพิ่มเติมได้ไหม on air ได้ไหมพร้อมแล้วครับเราเตรียมมาแล้วตอนนี้เตรียมไว้ให้แล้วคุณครูเรียนรู้แล้วว่าจะเข้าทางทางไกลผ่านทีวีแบบไหน
อ่า
on air
ครับ
มีออนไลน์ตรงไหนคุณครูก็สอนได้หรือไปโรงเรียนอีก
สอง
ห้าสิบ ห้าสิบ ในในสังคมเมืองนะครับ
ครับ
ในสังคมเมืองเช่นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยอาจจะต้องแบ่งกะแบ่งสัดส่วนให้เด็กนักเรียนมาเรียนอันนี้ต้องวางแผนกันขอประเมินสถานการณ์ก่อน
ครับ
หรือ เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ท่านที่ปรึกษานำเรียนคือช่วงนี้เป็นโควิด สิบเก้า เข้ามาโรงเรียนนี้ต้องปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะก็เข้าเข้าอย่างที่บอกมาอ่ะก็เรียนออนไลน์
ปิดสิบสี่วัน อ่าอ่า
on air ไปนะฮะ
ครับ ครับตรงนี้ก็ประเมินสถานการณ์เราก็จะวางหลักนี้ว่าให้โรงเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประสานงานกับสปกจังหวัดนั้นๆดูแลประสานงาน
ฮะ ข้อปฏิบัติตัวในการไปเรียนหนังสือวางไหมฮะ
ก็มันมีหลักสูตรมีวิธีการอยู่แล้วครับตามตามกติกาเดิมที่เรามีอยู่แล้วในโครงการ
ไปเรียนหนังสือเด็กใส่หน้ากากอนามัยไปไปถึงเสร็จปุ๊บพ่นเท้าก่อน
อ๋ออาจารย์ มาตรการโควิด สิบเก้า ใช้ทุกครบถ้วน
ฮะ
ตั้งแต่เรื่องของการวัดอุณหภูมิเจลล้างมือแล้วก็หน้ากาก social distancing ทั้งนี้ก็ศูนย์สปกจังหวัดเป็นคนกำหนดนะครับจะบอกว่าทำอย่างไรอย่างเขาจะทำวางแผนให้แต่ทางกระทรวงสาธารณสุขเองจะวางโครงไว้ให้เป็นแนวทางไว้ให้ทั้งระบบ
ครับ ลดค่าเทอมไหมฮะ
สสวทไม่มีค่าเทอม
แล้วอย่างผู้โรงเรียนอื่นๆที่เขาเก็บค่าเทอม
ก็ต้องต้องถามว่าโรงเรียนนั้นโรงเรียนเอกชนเขามีกิจกรรมยังไงบ้างส่วนสวทเราเองนะไม่มีค่าเทอมเราเรียนฟรีครับ
อ่า อืมแต่ว่าถ้าเกิดโรงเอกชนนั้นเราไม่
เราไม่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 รู้
ไม่ไปก้าวล่วงเขา
ครับไปเข้าร่วมเขาแต่ถามว่าโรงเรียนสวทมีมีมี
เอาก้าวสักนิดนึงไม่ได้เหรอครับบางทีโอ้ยค่าค่าเรียนแพงแพงเงินก็ไม่ค่อยจะมีแล้วเนี่ยทำงานก็ไม่ได้ทำเนี่ย
ค่าใช้จ่าย <laughs> มีค่าใช้จ่ายต้องถามต้องถามท่านท่านท่านที่ปรึกษา
ท่านช่วยก้าวล่วงไปหน่อยได้ไหมโรงเรียนเอกชนเนี่ย
คือคือ
ตังค์ไม่ค่อยมีแล้วเนี่ยฮะ
ครับผมก็โรงเรียนเอกชนก็คงต้องคุยกันเป็นเคสเคสไปนะครับ
ครับ
เพราะว่าเขาประกอบ กึ่งธุรกิจ
ครับ
นะครับอย่างอย่างที่ท่านเลขาบอกคือคือโรงเรียนสวทนี่เราฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนี่โรงเรียนเอกชนก็เป็นทางเลือก
อืม
ทางหนึ่งที่ผู้ปกครองไปเรียนนะครับโดยมุ่งหวังว่า อาจจะมีคุณภาพดีกว่าหรือ
ฮะฮะ
อะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเป็นทางเลือกมันก็คงต้อง ต้องดูผู้ประกอบการและลูกค้า
อืม
ต้องต้องพูดคุยกันครับ
ครับผม
ครับ
นะฮะเอ่อท่านครับคำถามสุดท้ายเมื่อกี้ผมพอดีผมทิ้งไว้จำเป็นต้องถามหรือหลงครูหื่นตอนนี้ ก่อนหน้านี้นะห้าครูหื่นนะครับไปมีเพศสัมพันธ์กับเด็กนักเรียนวัยแค่สิบสี่ปีกับสิบหกปีก่อนหน้านี้มีผอ.ไปล้วงหน้าอกหน้าใจล้วงอวัยวะเพศเด็กหญิงนะฮะล่าสุดวันนี้สองข่าวเลยนะฮะที่ชุมพรครูบังคับให้นักเรียนเสพยาบ้าแล้วก็ไปข่มขืนอีกอันหนึ่งครูเข้ามอบตัวนะฮะมีแชทลับคุยกันเรียกเด็กไปขอโทษนะฮะไปล้วงหน้าอกไปนู่นนี่นั่นและบอกว่าตัวเองไม่เคยล่วงละเมิดเนี่ยนะฮะหลังจากมาตรการของศึกษาธิการทำยังไงต่อไปฮะกระทรวงศึกษาธิการจะทำยังไงเพราะว่ามันก็ยังมีข่าวอย่างเงี้ยทุกวันผมอ่านแทบจะทุกวันเลย
ผมผมขออนุญาตนำเรียนท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วกระทรวงสาธารณสุขก็ กังวลใจเรื่องนี้มากแล้วไม่สบายใจเลยทุกครั้งที่ข่าวออกมาเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าคุณครูเราไม่น่าทำเลย
อืม
ท่านรัฐมนตรีเองก็ให้นโยบายเรื่องนี้ชัดเจน
ครับ
ก็ตั้งเป็นมีศูนย์ที่ทำงาน One Stop Service เลยเรื่องนี้ของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
เป็นศูนย์ช่วยเหลือนักเรียนเพื่อช่วยเหลือดูแลเรื่องของการการล่วงละเมิดทางเพศของนักเรียนเพื่อจะดูแลเด็กนะครับเป็นเบื้องต้นเพราะฉะนั้นในกระบวนการที่เกิดขึ้นนั้นเราต้องการ
อืม
ทั้งป้องกัน
ครับ
และปราม แล้วก็ถึงปราบด้วยซ้ำไปนะครับให้ชัดเจนว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยเราเราอยากให้กระบวนการนั้นเกิดขึ้นเพื่อให้คุณครูนั้นตระหนักว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
ในหลักการก็คือว่าในสิ่งที่
โอเค
เอ่อเริ่มต้นตั้งแต่เอาละการให้ความรู้ความเข้าใจคุณครูแล้วก็มีวินงวินัยต่างๆให้ความรู้ต่างๆเราทำอยู่แล้ว
โอเค
ส่วนที่สองก็คือในการที่ปรามเนี่ย เราก็บอกแล้วว่าถ้าคุณทำเนี่ยเริ่มต้นทำเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยคุณจะต้องได้รับ โทษอย่างไรบ้างเช่น ทุกกรณีที่เกิดมาเนี่ยสวทเนี่ยนะครับเราจะต้องสั่งให้คุณครูที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยมาประจำที่เขตพื้นที่การศึกษาหนึ่งสองส่งไปที่กรรมการศึกษาธิการจังหวัดนะครับไปทำหน้าที่ตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรง
ครับ ครับ
และให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ
คือต้องไว้ก่อนด้วย
ครับ
ต่อให้มีหลักฐานก็ไว้ก่อนเหมือนกัน
คือคือวันนี้คือกระบวนการสอบสวน
ตามกฎหมายครับ
ครับ
กระบวนการสอบสวนทางวินัยเราต้องให้ออกไว้เลยแต่ถ้ามีมูลแล้วก็
ฮะ
โดยการแจ้งความมีหลักฐานชัดเจนแล้ว วินัยร้ายแรงเกิดขึ้นแน่นอน
อ่า
สามก็คือเรื่องใบอนุญาตประกอบอาชีพครู
โอเคหมดเวลาครับ
นะครับก็ยกเลิกการใช้นะครับ
ครับผมก็คือต่อไปกลับมาเป็นครูไม่ได้อีก
ไม่ได้ครับ
ครับ
ไม่ได้อีกแล้วนะฮะถ้าเกิดไปทำนี้กลับไม่ได้อีกแล้วบำเหน็จบำนาญเบี้ยทุกอย่างหมด
ครับ ไม่ได้ครับ ชัดเจนครับชัดเจนครับครับ
ยืนยันครับ
โอเคนะครับวันนี้เวลาหมดจริงๆนะฮะเสียดายอยากคุยต่อเหมือนกัน
ครับ ครับ
ขอบพระคุณท่านครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ